ที่100เดียว
สนใจซื้อเขียวหวานไปชิมไปผัด
จะไปทอดไปผัดไปแกงวันนี้อร่อยแน่นอนครับไม่ผิดหวัง
ขายก็ได้ ส้มหวาน มาซื้อกันได้2 โล 50 บาท 4 โล 100ยังลังเลกันอยู่นะคะซื้อส้มหวานเขียวโบกมือเรียกกันได้
แวะดูก่อนนะพี่วันนี้หมูติดมันนะครับพี่เศษหมูติดมันโรงงาน CP มาเองครับวันนี้
2โล 50 บาทนะคะ 4 โล 100 สนใจจะซื้อส้มรีบมากันเลยนะคะโบกมือเรียกได้เลยนะคะ2 โล
มีกันไม่เยอะนะครับหมดแล้วหมดเลยโลละ 100 เดียวเท่านั้นเอง
50 บาท
ไปทอดไปผัดไปแกงวันนี้อร่อยแน่นอนครับไม่ผิดหวังแน่นอน
ส้มเขียวหวานลูกใหญ่หวานอร่อยนะจ๊ะพี่2โล 50 4 โล 100 2 โล 100ซื้อส้มหวานเรียกกันได้เลย ส้ม
แวะดูก่อนนะพี่วันนี้เศษหมูติดมันโรงงานครับ
สนใจจะซื้อส้มรีบมาเลยนะคะมาซื้อหากันได้
อร่อยแน่นอนไม่ผิดหวังวันนี้ 100 เดียวพี่แวะถูกๆวันนี้วันอร่อยแน่นอนครับวันนี้ไปทอดไปผัดไปแกงได้ครับอร่อยแน่นอน แวะดูก่อนนะพี่วันนี้เศษหมูติดมันโรงงาน CP ครับโปรโมชั่นโลละ100เดียวพี่ หมดแล้วหมดเลยนะพี่วันนี้เศษหมูติดมันโรงงาน เองนะพี่ แวะมาดูก่อนครับไม่ซื้อไม่เป็นไรแวะมาดูก่อนครับ
ส้มจีนมากันแล้วนะคะ 2 โล 50 บาท
ไม่ถูกใจไม่ว่ากัน
4 โล 100ส้มจีนจะมากันแล้วนะคะมาซื้อหากันได้
โปรโมชั่นวันนี้ 100 เดียวพี่แวะมาดูก่อนครับไปทอดไปผัดไปแกงไม่ผิดหวังแน่นอน
สนใจซื้อส้มเขียวหวานนะคะส้มเขียวหวานเชียงของนะคะ2 โล 50 บาท ส้มเขียวหวานเชียงของนะคะ2 โล 50 บาท
แวะมาดูก่อนนะพี่แวะมาดูก่อนครับพี่โลละ 100เดียวครับ
หวานเจี๊ยบหวานอร่อยนะคะมาชิมมาซื้อมาดูกันก่อนได้ ซื้อขึ้นหิ้งไหว้พระไหว้เจ้าได้เลยนะคะมาซื้อหากันได้
แวะมาดูก่อนนะพี่วันนี้หมูติดมันครับเศษหมูติดมันโรงงาน CP มาเองนะครับ
สนใจซื้อส้มเขียวหวานเชียงของนะคะ2 โล 50 บาท
ครับผมขอบคุณมากครับ
จะซื้อส้มเขียวหวานเชียงของโบกมือเรียกได้เลยนะคะส้มมาแล้วนะพี่นะส้มเขียวหวานเชียงของ 2 โล 50 บาท
แวะมาดูก่อนนะพี่วันนี้แวะมาดูก่อนครับโลละ 100 เดียว
ลูกใหญ่หวานเจี๊ยบเลยนะคะมาชิมกันได้
เศษหมูติดมันโรงงาน CP ครับวันนี้
จะซื้อขึ้นหิ้งไหว้พระไหว้เจ้าก็ได้นะคะ 2 โล
อร่อยแน่นอนไม่ผิดหวัง
50 บาท 4 โล 100ส้มหวานหวานมากันแล้วนะคะมาซื้อหากันได้
ดูก่อนครับผมวันนี้โลละ 100เดียวครับโปรโมชั่นเศษหมู
ส้มเขียวหวานเชียงของ 2โล 50